เปิดบ้าน ต่องสาวิตรี เกิดมาผมแดงคนเดียวในบ้าน โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควรสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่าง ต่องสาวิตรี ที่ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนถึงตอนนี้ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดที่มีหนิงปณิตาและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกร เรื่องราวในละครที่ได้แต่บทไฮโซแต่ในชีวิตจริงมันช่างตรงข้าม ในละครส่วนใหญ่จะเป็นคนรวย ถ้าย้อนไปตั้งแต่เรียนคนก็จะคิดว่าบ้านรวย แต่จริงๆแล้วที่บ้านจน ด้วยโรงเรียนที่เรียนและตัวขาว ผมทองเหมือนฝรั่ง บอกว่าบ้านจนไม่มีใครเชื่อ เราเป็นคนไม่กลัวความจนและไม่รู้สึกอายด้วย ตอนเด็กๆรู้สึกว่าจนแล้วมันสนุก แต่แรกๆอาจจะอายนิดหน่อย แต่พอมันผ่านไปได้ก็ไม่อาย เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่มุมมองของเรามากกว่า เห็นว่ามีพี่น้องหกคนมันลำบากขนาดไหน คือฐานะทางบ้านไม่ดี แต่คุณพ่อให้ลูกๆ เรียนโรงเรียนคอนแวนต์หมดเลย ค่าเทอมมันสูง ตอนเด็กๆ จนพี่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี คุณแม่ทำงานแม่บ้านฝรั่ง พอฝรั่งกลับประเทศ เราก็ต้องหาที่เช่าบ้านใหม่ คุณแม่ก็เลยมาช่วยป้าขายของได้วันละห้าสิบบาท วันพฤหัสบดีพี่ไปช่วยล้างจาน พี่ได้วันละสิบห้าบาท พี่แอบเอาเงินป้าตลอด เพราะรู้สึกว่าป้าให้เงินแม่น้อยไป แล้วก็ตอนเอาเงินป้า พี่ก็ไม่ได้รู้สึกผิด เพราะเราเอาไปให้แม่ เห็นบอกว่าเคยพับถุงขายด้วย พี่ทำหลายอย่าง พี่ก็ถามป้าว่าซื้อถุงมาเท่าไหร่ เราก็พยายามพับแล้วก็เอาไปบังคับให้ป้าซื้อจากพี่ แล้วมันทำให้เรารู้สึกเป็นปมเราบ้างไหม คนถามพี่ตลอดเลย พี่ว่าไม่นะ เป็นคนจนมันสนุก พี่เป็นเด็กซนมาก ตอนอยู่ในสวนอยากกินอะไรก็ยกมือไหว้ แล้วก็เด็ดจากต้นเลย ถามว่ามีวีรกรรมอะไรไหม พี่จะมีคอนเซปต์ชัดเจน ตั้งแต่เด็กว่าพ่อตีได้แม่ตีไม่ได้ มีครั้งหนึ่งแม่ตี พี่กระโดดท้องร่องหนีไปเกี่ยวกับตะข่าย มีครั้งหนึ่งแม่ตีพี่ พี่กระโดดท้องร่องหนีไปเกี่ยวกับตะข่ายรั้วลวดหนาม ตั้งแต่นั้นมาแม่ไม่กล้าอีกเลย คือพี่ซนมาก แล้วอย่างประเด็นผมทองหน้าเหมือนฝรั่ง ตัวขาว คนก็ล้อว่าหน้าตาไม่เหมือนพี่น้อง มันโดนสารพัด จริงๆมันทำให้เราเป็นเด็กที่มีปมด้อยแล้วก็มีปัญหา มันเริ่มจากเพื่อนแม่เขาพูดว่าเก็บมาจากถังขยะ แล้วก็มีคำอื่นๆอีกมากมาย ที่มันไม่ใช่ลูกของพ่อแม่ ในตอนนั้นเราอาจจะเถียงไป แต่มันก็สะสมอยู่ในใจ มันมีคำถามอยู่ในใจ หรือเราไม่ใช่ลูกเขาจริงๆ ด้วยความต่าง คำพูดที่ตอกย้ำ ตอนเด็กๆทุกคนเกิดจะรู้ เพราะเราเป็นเด็กขี้สงสัย ซึ่งตอนเด็กๆเรายังอยากจะไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ว่าเราเกิดที่นั่นจริงหรือเปล่า ก็คิดมาเรื่อยๆ จนแม่เสียก็เลิกคิด เพราะไม่อยากได้คำตอบอะไรอีกแล้ว